ไปกันต่อค่ะกับการหาหอย มีคนบอกขอยาวๆเลยดูแล้วมัน ตอนนี้ลุงกับป้าลงมาแล้วลุงเนี่ยเขาเหมือนจะรู้ช่วงนะลงมาถึงรูหอยเปิดเยอะเลย ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาหาเยอะขึ้นเอาล่ะยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกแม่เขาอยู่ตรงโน้นค่ะเขาบอกว่าเขาจะเดินมาเรื่อยๆส่วนกวางอะขับรถมาหาป้าก่อนรู้สึกว่าฝั่งเนี้ยหอยตัวโตกว่า นี่วันนี้เจอหอยลายด้วยค่ะอยากเอาไปผัดฉ่านะแต่เจอแค่ลูกเดียว
ทำไมเธอไม่เอาคู่มาด้วย ฉันอยากกินเธอมาหลายวันแล้ว เริ่มหามัน หอยผีเสื้อไม่ขึ้นมาหลายวันแล้วด้วย หอยน่าจะมีค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าฝนตกบ้างอะไรบ้างรูหอยก็เลยไม่เปิด น้องหมาตอนนี้เขาชอบเล่นน้ำทะเลมากเขามานอนเล่นคนเดียวทุกวันเลยนะ เวลาที่บ้านกวางเริ่มลงมาหาหอยก็คือบ่าย 3:30ถึง5 โมง คือถ้าชายหาดแห้งแบบนี้แล้วฝนไม่ตกคือมีหอยแน่ๆ แต่ต้องลุ้นเอานะคะ ว่าแต่ละวันจะมีหอยอะไรบ้าง หอยผีเสื้อเปลือกเขาจะมีความคมแล้วก็เปลือกบางมาก ถ้าเราขุดไม่ดีก็คือเปลือกแตกในหลุมได้เลยสังเกตนะคะ
ต้อง
เวลาที่ไปเดินเล่นชายหาดแล้วเจอเปลือกหอยผีเสื้อเนี่ยจะเจอเปลือกที่สมบูรณ์ 100%เนี่ยโอกาสจะน้อยมาก วันนี้เราหาหอยได้ 4 ตระกูลค่ะ ถ้าจัดลำดับความอร่อยกวางให้หอยไทยพอเป็นอันดับ 1 หอยคลางและหอยแครงเป็นอันดับ 2 และหอยผีเสื้อเป็นอันดับ 3 ค่ะ หอยผีเสื้อที่กวางให้อันดับ 3 เพราะว่าในบรรดาหอยที่เราหาได้ทั้งหมดอ่ะหอยผีเสื้อมีทรายอยู่เยอะที่สุด แม่เดินมาถึงแล้วค่ะ เราไปดูหอยแม่กันว่าแม่ได้เยอะหรือเปล่า ใดๆก็คือหอยไทยพอเนี่ยตัวเกือบจะครึ่งฝ่ามือกวางแล้ว ลูกนี้ให้ไทยก็คือ 20 กว่าบาทแม่กับป้าก็คือเดินทักทายไปเรื่อย ป้านี่คือเขาตั้งใจมาหาหอยไทยเผาเลยค่ะ หอยผีเสื้อนี่เขาไม่เอาเลยเขาน่าจะกินจนเบื่อแล้ว อันนี้คือลูกเล็กเกินค่ะแม่ก็เลยโยนกลับเข้าไปในรูที่แม่ขุดส่วนมากบ้านเราเวลาเจอหอยที่เล็กเกินเราจะไม่เอากลับไปด้วยค่ะเพราะเรารู้สึกว่ากินแล้วมันไม่เต็มปากเต็มคำตอนนี้กวางรู้สึกว่ากวางเริ่มอ่อมแล้วค่ะเริ่มหมดพลังแล้วด้วยความที่ลงมาหาหอยตั้งแต่แดดยังเปรี้ยงๆตอนนี้คือแดดไม่เปรี้ยงมากแต่ก็ความร้อนก็คือยังอยู่แต่หน้าก็คือไม่อยากไม่เยิ้มเลยค่ะ ยอมใจในความรองพื้นแม่เรียกค่ะแม่บอกมาดูตัวนี้ดีดูมันดิ้นน้องดิ้นเป็นปลาเลยนะรูนี้คือใหญ่เท่าเล็บเลยแต่พอขุดน้องออกมาก็คือใหญ่จริง ขอบคุณนะที่ไม่จกตากัน ตอนนี้กวางเริ่มเดินเล่นแล้วกวางไม่หาแล้วคือมันตาลาย แต่วันนี้ก็คือได้หอยไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่าบ้านเราเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ เอาประมาณแบบว่าผัดให้ได้สักจานหนึ่งก็พอ แล้วคนที่ถามว่าเอาไปทำอะไรกินรอคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวกวางจะเอามาทำอาหารให้ดู แม่กับป้ายังสู้ค่ะใจเด็ดมาก คนในหมู่บ้านนะคะ ก็เริ่มทยอยมาหาหอยกันเรื่อยๆค่ะ แม่หันไปบอกป้าค่ะว่าเขาคอแห้ง ป้าบอกเขาก็คอแห้งเหมือนกัน เขาก็เลยชวนกันเดินไปที่รถค่ะ ลุงได้แต่ตัวโตเขาบอกเขาเลือกแต่หลุมใหญ่ๆเขาเซียนของจริงนั่นแม่เขาหยิบอะไรออกมานะแม่จะกินไวน์แต่5 โมงไม่ได้ เริ่มแล้วไอ้ที่บอกว่าคอแห้งก็คิดว่าชวนจะมากินน้ำกิ้งยกที่หนึ่งเขาบอกว่าบรรยากาศกำลังได้ได้ feel พอดี feel ไหนเนี่ยหาหอยอยู่มันๆมา feel นี้เฉยนี่ก็น้ำแหละไม่เถียงอ่ะกวางได้แต่เชียร์ว่าหมดแก้วเลยหมดแก้วเลย ขอเป็นผู้ชมละกันเพราะถ้าเซกันหมดคงไม่มีใครขับรถกลับชนกันไปชนกันมาขนาดนี้แล้วคิดว่าหอยยังหาได้อยู่ไหมตอนนี้รูหอยคงเป็นแค่รูเยิบ love you แล้วค่ะสำหรับแม่กับป้าแม่เดี๋ยวแม่ต้องไปผัดหอยต่อนะลุงเพิ่งมาถึงค่ะเขาบอกหาทันหรือเปล่าเขาอยากหามากเมื่อกี้งานยังไม่เสร็จแม่ก็เลยให้อุปกรณ์แม่ไปนี่หอยที่ลุงหาได้ค่ะน้องว่ายเป็นปลาเลยอ่ะเขาแช่น้ำเค็มมาด้วยค่ะ จะทำให้น้องไม่ตุยแต่น้องจะกลายเป็นปลาแทน